ตั้งหัวได้ทีแล้วก็เซอยู่เนี่ย
เดี๋ยวไอ้ ไอ้เชี่ย
นี่เดี๋ยวมันกัดนะพี่โต
เอ้ยมันกลับ
จาไป เอาน้ำมาสาบแม่งเลย
เดี๋ยวมันกัดนะพี่
เอาน้ำสาบแม่งละ
สาระเมื่อกี้มันแบบ hyper อยู่นิดนึง มันแบบว่าอาร์ตอะอาร์ต
ต่อนั่งนี่ป่ะ
อะ
นั่งนี่นั่งนี่
อะไร เนี่ยเห็นดีดีกล่อมกล่อมเนี่ย ดูทรงอะ
มานั่งนี่
ไปไหน
มานั่งนี่เราจะไปด้วยกันว่าเนี่ยที่คุยที่คุยไว้
ไปไหน ไปดิเนี่ยแป๊บนึงนะสไลด์สไลด์สไลด์
สไลด์
สไลด์ก่อน
อยู่เท้าสไลด์
เออ
เกลียดจริงวะ
เกลียดจริงจริงเหรอ
อยู่ดีๆเกลียดน้องเขาทำไมล่ะนะ
ใช่ เรียกไอ้ตั้มตั้มจริง
ตามจริงจัง
ใช่ ไม่มีใครพูดอย่างเงี้ยเว้ยไม่บอกว่า
ก็เขาบอกเขาจริงจังกับชีวิต หรือตัวเขาตั้มจริง
ตั้มจริงแบบว่าเต็ม
จัง
ไม่รับผิดชอบกูอีกดูทรงอะมึงไม่แบบว่า
เอาหัวมาจุ่มแกงอย่ามาเรียกโตแรกเด้อ
จม
อย่าไปตีมันมากพี่โตเดี๋ยวมันกัด
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวมันกัดพี่นะ
หืม ดูปากว่า
เขาเขารักสัตว์
หืมดูปาก
เขารักไม่หมดทุกอย่างเลยที่อยู่ใกล้เขา <laughs> ดูปะ
นี่นี่ นี่นี่นี่ดูดปากอ่ะนี่เป็นเกลเนี่ย
หืม อืมอืม
อะไรอ่ะไอ้
เกมเขาไปแกล้งพี่เขา
น่ารักน่ารักอ่ะ
พี่เขาเอาตัวเองยังไม่รอดเลยตอนเนี้ย
ปากกามีวะพี่ปากกาปากกาไม่ได้เขียนนานแล้วหมันคันมือนะมึงวะ
เขียนแค่วะ
นี่แหละ
เขียนกิ๊กเหรออย่าไปเขียนมันเลยสงสารมัน
สงสารตัวเองก่อน
อย่าเลยเก๋าเก๋า
พี่โตแม่งเจ๋ง
เละแล้ว
เก๋าเก๋า
ว่ะ
เนี่ยพี่เละแล้วเนี่ย เกไปแกล้งพี่เขา
เดี๋ยวเช็ดเหงือกเช็ดเหงือกก่อนพี่เหงือกเปื้อน
นี่ เหล้ามึงก็ไม่แดกไงคือไม่เป็นคน
เราเมื่อกี้เลยออกพรรษา
พี่โตเช็ดเหงือกก่อนเช็ดเหงือก
บอกว่าอืม
เนี่ยเช็ดเหงือกก่อนเหงือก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 
ยังยอมไม่เช็ดอีกเช็ดเหงือก
เหงือกเหงือกเปื้อนเหงือกเหงือก
ดูดิเกมมันเป็นห่วงขนาดนั้นเนี่ย
ว่า
เหงือกอะเปื้อนอะ
ดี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 
เหงือกเปื้อนครีมอยู่
โกรธมันตรงเนี้ยแหละโกรธมันตรงเนี้ย
เหงือก
นี่นี่
พี่ไม่โกรธน้องเขาทำไมอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยมึงเช็ดเหงือก
โอเคโอเคโอเคไหวอยู่ผมไหวจ่าโตไหวจ่าโตไหวอยู่ชูสองนิ้วจ่าโตไหวอยู่
นี่นี่ จ้าจ้าโตเหี้ยกูไม่มียศเหี้ยอะไรกันนะ
อ่ายศนะ เออ เดี๋ยวเราไปมียศกันดีกว่า
อืม
ตืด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 เงี้ยเอาปะ เอาอีกหน่อยป่ะพี่
เกลียดเกลียดตรงนี้แหละเกลียดตรงนี้
หน่อย
บอลเราโทรเครื่องใครวะเขาเครื่องเหรอวะ
ถามพี่ก็
โทรด่าแม่งเลย
อ้าวใจเย็นพี่ใจเย็น
เก่าแล้วเก่าอีกแล้ว
เก๋าเก๋า
ได้โทรศัพท์พี่ไม่ได้ลงมาไงมันต้องโทรหา
เดี๋ยว
พี่บอลคนนึง
เดี๋ยวเขาโทรมาหาเข้าเครื่องพี่บอล
ใช่โทรหาพี่บอล
ไอ้พี่ซัมซุงมีบลูทูธด้วยเหรอ
โถมีครับ มึงพูดเหมือนเรื่องตลกอ่ะ
ทำไมอ่ะ